สนับสนุนโดยทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 เฉพาะ AIS
นิตยสารทีวีพู
ย้อนไปเมื่อปีพศ 2551 นะคะ ทางอย.ค่ะ เคยออกประกาศเอาผิดกับบริษัทที่ขายขนมค่ะน้องปุ๋ยและในซองขนมเนี่ยจะมีของแถมไปด้วยเป็นของเล่นนะคะ ซึ่งของเล่นพวกนั้นเนี่ยจะไปสัมผัสอาหารทำให้มีสารปนเปื้อนอยู่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ยังไม่มีมาตรการในการควบคุมอย่างแน่ชัดนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ยังมีการวางขายขนมในลักษณะนี้อยู่นะคะ และยิ่งโดยเฉพาะบริเวณหน้าโรงเรียนก็จะมีมากๆเลยค่ะ เรื่องราวนี้จะเป็นไงเด็กเรื่องดังในวันนี้มีคำตอบมาฝากค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าโอ๊ยเด็กๆขายอะไรก็ได้หลอกได้อย่าไปทำอย่างนั้นนะผมคิดแต่ว่านะถ้าคุณไปหลอกขายเด็กนะผมถ้าสมมติลูกคุณอย่างเงี้ยไปซื้อของที่คนมาหลอกขายลูกคุณคุณก็อาจจะไม่ชอบ
อาหารหน้าโรงเรียนนะคะ ถือได้ว่าเป็นสิ่งปกติที่อยู่คู่กับหลาย ๆ โรงเรียนค่ะ แต่ที่น่าตกใจนะคะ คือตอนนี้ทางอย.และทางสคบได้ออกมาประกาศแจ้งนะคะ ว่าอาหารที่ขายตามหน้าโรงเรียนเหล่านี้อาจจะไม่ได้มาตรฐานค่ะ
สิ่งที่สคบเราเป็นห่วงใยก็คือในเรื่องของอาหารเนี่ยมันมีความปลอดภัยหรือไม่ และของเล่นที่เด็กเอามาเล่นเนี่ยมันมีสินค้าที่เราห้ามขายไหมโดยเฉพาะลูกโป่งวิทยาศาสตร์ห้ามขายตั้งแต่ปี 2535 มันมีทินเนอร์มาทำลายหลอดลมลวดดัดฟันแฟชั่น มีผู้ประกอบการเนี่ยไปทำลวดดัดฟันมาแล้วมาขาย เราห้ามขายนะครับว่าเป็นสินค้าอันตรายเด็กเสียชีวิตมา2คนแล้วที่มีข้อมูลไปซื้อลวดดัดฟันแฟชั่นเอามาใส่มันก็ไปทิ่มที่เหงือกอักเสบติดเชื้อตาย แล้วไอ้ที่ไม่ตายก็มีนะฮะหลุดร่วงไปในลำคอ
เด็กๆเนี่ยเอาเชื่อว่าภูมิต้านทานค่อนข้างจะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากจะให้ทางอย.มาตรวจเลยค่อนข้างเข้มงวดกับอาหารข้างถนนหรือหน้าโรงเรียนนิดนึงค่ะ
แล้วเราวิธีเลือกซื้อร้านอาหารจะกินยังไงบ้าง
ก็ดูว่าเขาสะอาดป่ะครับ
ดูยังไงเอ่ยว่าสะอาดไม่สะอาด
ก็ดูว่าน้ำมันเขาดำๆอาจจะใช้ซ้ำ
แล้วเพื่อนๆเคยทานอาหารแล้วปวดท้องอะไรอย่างนี้ไหม
มีครับเพื่อนเขาซื้อพวกยำมาม่าเงี้ยแล้วปวดท้องครับมาโรงเรียนไม่ได้เขาอาจจะใส่วัตถุดิบที่มันไม่ดีครับ
อาหารหน้าโรงเรียนเนี่ยไอ้ที่ลูกชิ้นทอดหมูย่างไก่ทอดเนี่ยน้ำมันน่ะเปลี่ยนมันก็เปล่าน้ำมันทอดซ้ำเนี่ยมันมีสารที่ทำให้เป็นอันตรายไอ้ลูกโป่งวิทยาศาสตร์ที่สคบสั่งห้ามเนี่ยติดไม่ว่าเป็นมาตรฐานของเล่นติดไม่ได้นี่เราสั่งห้ามขายแล้วถ้าครูบาอาจารย์เห็นมันมีสิ่งเหล่านี้หน้าโรงเรียนแจ้งมาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสคบเรากำลังคุยกับทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองบริโภคตำรวจสคบนะจะออกไปตรวจละเจอจับละแล้วพอเตือนแล้ว
วิธีการเลือกอาหารหน้าโรงเรียนยังไงบ้าง
ดูแค่อร่อยก็พอครับ
แล้วหนูคิดว่าอาหารที่เขามาขายหน้าโรงเรียนนี่สะอาดไหม
น่าจะสะอาดนิดเดียวอะเพราะว่าบางทีรถมันไปรถมันมามีควันเข้า
แล้วหนูอยากฝากบอกอะไรถึงคุณครูหรือว่าแม่ค้าที่เอาของมาขายบ้าง
ขอให้ปลอดภัยอยู่นี่ครับจะได้ไม่ติดเชื้อโรค
การขายของข้างถนนเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราคือเอาข้าวใส่จานแล้วไปนั่งกินอยู่ริมถนนถ้าคุณอยากขายจริงๆเนี่ยคุณหาที่ตั้งดีๆหรือว่าติดต่อทางโรงเรียนขายไปเลย
เรื่องนี้นะคะต้องฝากคำแนะนำไปถึงน้องๆเยาวชน ผู้ปกครองรวมถึงครูอาจารย์นะคะที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลร้านอาหารรอบๆโรงเรียนค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการปกป้องน้องๆเหล่านี้นะคะไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของร้านขายอาหารและขายของเล่นที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ
ยังไงนะคะก็ต้องวอนทางหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภค และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ช่วยกันตรวจตราตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าให้เด็กๆด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
The only thing in life achieved without effort is failure.
มีเพียงสิ่งสิ่งเดียวนะคะ ที่ชีวิตคนเราค่ะสามารถที่จะพิชิตได้ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามสิ่งสิ่งนั้นก็คือความล้มเหลวนั่นเองค่ะ
ขอขอบคุณผ้าอนามัยโมเดส ยาท่าน้ำขาวตรากระต่ายบิน กาแฟทรูเซนคอฟฟี่ ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357 นิตยสารทีพูและสไปซี่ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 027339000 ค่ะ หรือว่าจะติดต่อตามที่อยู่หรือว่าอีเมลทางด้านล่างที่เห็นก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ